ทุกคน ทุกคนช่วยเราด้วย เราจะโดนระเบิดตายแล้ว ถ้าไม่อยากให้เราโดนระเบิดตาย ก็ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ
ใช่แล้วทุกคนตอนนี้พี่ดิ่งเขากำลังจะโดนระเบิดตายทุกคน ไม่นะ แต่พี่มีตัวเลือกให้ทุกคนนี่มีตัวเลือกหนึ่งแล้วก็ตัวเลือกสองนะครับทุกคนก็คือในตัวเลือกหนึ่งอันนี้จะมีระเบิดซ่อนอยู่นะครับทุกคนถ้าทุกคนไม่ช่วยกันคอมเมนต์แล้วกดไลค์พี่ดิ่งเขาจะโดนระเบิดตายนะครับทุกคน
ช่วยด้ว
ทุกคนอย่าลืมพิมพ์นะครับว่าหนึ่งหรือสองอันไหนเป็นระเบิดนะครับทุกคนเนาะพี่หนิงเขาจะได้รอดนะครับพี่จะได้กดถูกนะครับทุกคน
ย
เฮ้ยทุกคนเขาจะโดนระเบิดตายแล้ว
ช่วยด้ว ย
อย่าลืม stop คลิปแล้วคอมเมนต์ด้วยนะว่าหนึ่งหรือสองเป็นระเบิดนะครับผมพี่จะได้กดอันตรงข้ามนะครับผมนะสมมติน้องๆบอกว่าหนึ่งใช่ป่ะพี่ก็จะได้กดสองนะครับทุกคนเนาะโอเคครับทุกคนพร้อมที่จะดูพี่หนิงโดนระเบิดตายหรือยัง
ทุกคน
พี่รู้สึกว่าเสียงส่วนมากจะเป็นอันที่สองใช่ไหมทุกคนโอ้โหอันที่สองคือระเบิดใช่ไหมทุกคนโอเคนะ
อย่านะ
เดี๋ยวพี่จะลองกดเลขหนึ่งดูหนึ่งสองสามปึ๊บเฮ้ย
อย่า เฮ้ย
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 อุ้ยทุกคนช่วยกันกดว่ะอุ้ย
ว้า
ทุกคนทายถูกใครทายถูกบ้างอ่ะ
วเย
แส้ดงว่าอันที่สองเป็นระเบิดนะครับทุกคนเราจะไม่กดนะครับเนาะจะได้พี่ดิ่งเขาจะได้ไม่ตาย
ใช่ เย้
เย้
ขอบคุณนะ
ใครที่ตอบถูกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้
ไปเดี๋ยวเราไปดู Minecraft กันดีกว่าเว้ย
ว เย้
สวัสดีฮะทุกคนวันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดในต่างโลกนะครับผมมาอยู่กับสองคนพี่น้องน้องหนิงแล้วก็พี่เฟรมนะครับทุกคนเนาะ
ใช่ ใช่แล้
ตอนนี้เราอยู่ดาวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดาวอังคารปะเนี่ยทำไมโลกทั้งโลกกลายเป็นแบบบล็อกอะไรอุกกาบาตเหรอเนี่ยทุกคนดูดิเฮ้ยมีอะไรอ่ะหู
ว <laughs> โอ้ โอ้ยดูนี่ โอ้
เข้ามาเลยเจอเพชรเนี่ยเหรอเกินไปแต่แต่ทำอะไรไม่ได้อะเราขุดไม่ได้
แหลกมาก โอ้ยตรงนี้ก็มีเพชร
โอ้มีเพชรมีอะไรทุกคนตอนนี้เราอยู่ในโลกที่ทุกอย่างกลายเป็นบล็อกหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นพื้นดินหรือว่ายกเว้นน้ำนะน้ำไม่ได้เป็นนะครับทุกคนเนาะเออไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายหรือว่าต้นมงต้นไม้เป็นอะไรเป็นหมดเลยนะครับแล้วก็ในทะเลก็ยังเป็นทุกคนดูดิแล้วถ้าคนทำไงดีกับโลกนี้เนี่ย
โอ้ ใช่ ใช่ ว้าวอุ้ย โอ้โห
เฮ้ยนี่ไงอย่างแรกเราเข้ามาเราก็ต้องฟาร์มต้นไม้ก่อนนี่ไงมีไม้ตรงนี้ด้วยอ่าโดนโอ่
ใช่ เอ อโอ้นี่ไงโอ้ข้างเพชรพอดีเลย
้ เฮ้ยเอ้าเฮ้ยทุกคนดูนี่สิ
โหโอ้ยมันมีบล็อกเข้าไปอีก
คือ ใช่ใช่มันมีบล็อกแบบเรียงกันเลยเว้ยคือบล็อกชนิดเดียวกันหมดเลยก็คือเนี่ยถ้าเราขุดเพชรตรงเนี้ยมันก็จะมีเพชรลงไปข้างล่างอีกเยอะเลยทุกคน
ว้าว ว้าว
ว้าวถือว่าโอเคนะถือว่าดีโอเคแต่ตอนนี้เราขอฟาร์มไม้แป๊บนึงโอ้โห
อืม ตอนนี้แหลกมาก
ผมอยากได้ไม้ชนิดเดียวกันอ่ะอ๋อแหลกแหลกแหลกมากทุกคนแหลกมาก
ตอนนี้แหลกมาก
โอเคมันอาจจะค่อนข้างแหลกหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้อ่าโลกมันกำลัง
<laughs>
spawn นะโอเคทุกคนเนี่ยเราฟาร์มไม้ก่อนนะเพื่อที่จะฟาร์มแร่พวกนี้จำไว้นะว่าแร่พวกนี้มีอะไรบ้างนะฮะทุกคนแล้วก็มีหลายๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ
ใช่
craft หรือว่าอะไรที่มันแบบแปลกๆดูดิ netherite ก็ยังมีเลยทุกคน
ใช่ มันรวมบล็อก
เศษหิน netherite ใช่นี่อุ้ยมีโต๊ะ
บล็อกเลย
craft ตรงนี้โอ้โหโต๊ะ craft ฟรี
ใช่
ดูดิทุกครับยาวไปจนถึงไอ้ bedrock เลยทุกคนโอ้โห
โอ้โห ใช้ชาตินึงก็ไม่หมดดู
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา craft เป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆของเราดีกว่านะฮะทุกคนนี่ครับเป็น
ใช่ เฮ้ย
pickaxe แล้วก็เป็นอ่าขวานละกันนะเพื่อที่เราจะได้ฟาร์มไม้เพิ่มด้วยนี่แล้วก็ฮะอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย ระวังตกไปนะ
ไหนไหนไหน
นี่มันจะเป็นมันจะเป็นฝั่งที่มันจะตกได้
เฮ้ย ใช่เหรอมันมีหลุมไหมเหรอให้ตายเลยนะ
ใช่ แบบไม่มีบล็อก
เฮ้ยเออตรงนี้ไอ้ตรงนี้บล็อกปะเนี่ยเอาบล็อกบล็อกโอเค ตอนเราไปนี่เราตายแน่ๆเลยทุกคน
<laughs> ใช่
เราสามารถเดินทางไปเรื่อยๆได้นะครับทุกคนเดี๋ยววิ่งมาทางนี้แล้วกันเราไปหาที่ใช้ชีวิตดีกว่านี่
อุ้ย อุ้ยเกือบ
มันน่าจะมีบล็อกพวกอาหารนี่ไงปุ๊บปุ๊บเจอปั๊บเลย
ไหนว้าว
นี่นี่นี่เอาแหลกแหลกแหลก
แหลกจริง
<laughs> ค่อนข้างแหลกจริงทุกคนดูดิ
ใช่
คือเซิร์ฟมันค่อนข้างแหลกนะครับเพราะว่าอ่ามันมัน spawn พวกไอ้บล็อกพวกนี้เยอะมากเลยนะครับผมนะแล้วก็
ใช่
มันเป็นโลกที่แปลกหน่อยนึงนะฮะปุ๊บ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปุ๊บ ปุ๊บไหนไหนไหน
ไอ้สีม่วงๆอ่ะ
เออสีม่วงๆอันไหนอะ
เนี่ย
อ๋อน่าจะเป็นแร่ใหม่แร่ใหม่มันไม่ใช่แร่ใหม่เดี๋ยวมันเป็นแบบไออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นี่อย่าลืมไปหาด้วยนะพวกขนมปงขนมปังเราสามารถค้าไอเราสามารถฟาร์มได้นะขนมปังอ่ะ
อุ้ยแต่ว่า โอ้ได้เลย
เน่เน่เน่ไม่ใช่ขนมปังเด็เขาเรียกอะไรนะไอฟางข้าวเออแหมต้องตื่นตาตื่นใจจริงๆเลยนะเราต้องหาหินนะตอนเนี้ยเพื่อที่เราจะได้ฟาร์มไปดิฟาร์มไอพวกเหล็กได้
มา ฟาร์มข้าว ใช
ตอน่นี้หินไม่มีเลย
หาหินไม่เจอเหมือนกัน
ใช่ใช่โอ้โห
ไปนะ
เฮ้ยแต่มีเตาเผาเก็บเตาเผามาก่อนเลยแล้วกันอย่างแรก
ชื่อเดิมอ้า
ตีอะไรตีอะไรตีอะไร
ตก
ไม่โอ้ดิงตกลงไปตายแล้ว
อ้า
ทุกคน <laughs> นี่ก็ตกลงมาที่ไหนอะ
เอาไม่นะมันโบ
โอ้ทุกคน
ทุกค
ไม่ที่พี่มาฟาร์มของใหม่
น
โอ้เนี่ยเราไม่ระวังอ่ะเราไม่ตรวจดูดีๆ
เอ้ยระวังนะขุดขุดไอ้นั่นน่ะขุดหินน่ะมันจะมีไอ้ตัวแมงแม้งออกมาด้วย
ระวังอะไร โอ ใช่เหรอเฮ้ยยังจะมีอะไรอีกเหรอเนี่ย
ใช่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ขุดแล้วมันเกิดมา
ตอนนี้หินค่อนข้างหายากเลยนะครับทุกคนหายากมาก่นะครับทุกคนเอ้ยเจอแล้วโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใช โอ้
นี่นี่นี่เจอเจอได้ได้หินโอ้
โหไม่ติดอะไรเลย
รวยเดี๋ยวอ๋อว่าแล้วทำไมเดือดโอ้มีบล็อก slime ด้วยตัวครับอยู่ใกล้กันทำไมไม่บอกวะเนี่ยโอ้โหแย่ว่ะเฟรม
เอา <laughs> โอ้ยตรงนี้มีหินด้วย
โอเคแล้วก็ครับเป็นนี่หาเหล็กก่อนแป๊บนึงทุกคนเหล็กเหล็กเหล็กอยากได้บล็อกเหล็กจะเป็นอะไรที่ดีมาก
เราคือแบบ
ถ้าเจอบล็อกเหล็กนี่จะเป็นอะไรที่โอเคมากเลยโอ
โอ้ยนี่ไง นี่ไง้นี่ไงมันเกิดขึ้นมาอีกแล้วมันเกิดขึ้นมาอีกแล้ว
มีหลุมด้วย นี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
อ้า
ฆ่ามันสิเนี่ย
นี่ไง
มันเป็นแค่ปวกโกโก้ตัวหนึ่งเอง
นี่ไง นี่ไง
ฆ่ามันเออ
เออนั่นแหละ
โอ้โด
พอขุดหินน่ะ
กลัวอะไรไม่กลัวกลัวปวกเลยนะ
ระวังนะ
ระวังอะไรอ่ะ
ถ้าขุดแล้วมันจะเจอมัน <laughs> ใช่
หินนะนะ เนี่ยเราเจอนี่แล้วเราเจอเหล็กแล้วโอเคเราสามารถฟาร์มเหล็กได้
ใช่เหรอโอ้
นี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนตอนนี้ ฮะ
ดูนี่ดิเดี๋ยวนี่นี่ดูนี่ดูนี่ตอนแรกพี่ฟาร์มเหล็กอยู่ตรงนี้ป่ะอันนี้มันโผล่มาเฉยเลย
ไหน ไหนอ่ะฮะ อ่ะฮะ ใช่เหรอ
<laughs> นี่ไง
เก้
เป็นเป็นบล็อกเหล็กเลยทุกคนมันไม่ได้โผล่หรอกพี่มองไม่เห็น
ว้า ว
โอ้รวย
โคตรแบบ
โอ้โคตรมหารวยเลยตอนนี้เอ้ยตอนนี้มันจะตอนกลางคืนแล้วว่ะอย่างไว
สุดยอด <laughs> ใช่เหรอ
ใช่ใช่เอ้ยตรงนี้ก็มีเหล็กด้วยเนี่ยโอ้โห
โหไวจัง ขุดเหล็กให้หน่อยสิ
เนี่ยเราต้องแบบใช้สายตาในการมองดีๆเลยทุกคนเวลาแบบเราเดินผ่านไปผ่านมาโอเคนี่เราได้เหล็กแล้วแล้วก็ครับเป็น
เอ่ออุ้ย เจอมา
pickaxe เหล็กไปเลยนะครับทุกคนนี่เราเทพไวมากกลัวอะไรนะกลัวเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย มันจะตก <laughs> ได้ไง
ไม่
ไม่นะ
ทุกคนครับตอนนี้เราตาย <laughs> นิ้งมีหินไหมอ่ะ
เพิ่งฟาร์มได้สองอันเอง
เอ้ยไหนอ่ะไหนหินหินหินเร็วนี่นี่นี่ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
นี่นี่นี่มีตรงนี้ด้วยโอ้ยนี่ไงมันออกไปแล้วมันออกไปแล้วเออเออโอ้ยดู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 โอ้โหเต็มเลยโอ้โหโอ้โห
นี่นี่ ตีมัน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  เออ <laughs> เยอะมากเลยหนีก่อนเลย หนีก่อน โอ้โห
ไม่นะ
ทุกคนเราเหลือตัวเปล่าแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่นะ
อุ้ยมันมีบล็อกที่เปิด
อู้มันมีแบบอ๋อมันมีแบบอย่างนี้ด้วยเหรอแบบเนี้ยไอพื้นที่โล่งๆแล้วให้เราตกไปได้เนี่ย
ใช่ แบบที่มันตกได้อ่ะอุ้ย
โอ้โห
โอ
ยังเซ็งโอ้ยปวกมันไล่พี่
้ โอ้
หนีก่อน
นี่นี่ก่อน
หนีก่อนหนีก่อนโอ้โหปวกมันไล่พี่ยาวเลยทุกคน
นี่ก่อน แต่ว่าระวังตกด้วยนะ
เนี่ยมันจะมีช่องแบบนี้ทุกคนเนี่ยโอ้โห
ระวังตกด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่โอ้โหเริ่มเดินไปเดินมาเริ่มเจอเยอะละเอาเกิดอะไรอ่ะ
กลัวมาก โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยซอมบี้ซอมบี้อย่าตีอย่าตีอย่าตีผมอย่าตีผม
อ๋อ นี่โอ้นี่นี่นี่ดูนี่โอ้บล็อกเพชร
ฮะ โอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วย
บล็อกเพชร <laughs> มานี่ก่อนมานี่ก่อนเราต้องใช้ชีวิตตรงนี้โอ้โห
ไม่ได้ช่วยด้วย
โอเคเราต้องฟาร์มไม้ก่อนเว้ยเพื่อที่ทำขวานใหม่แล้วก็ pickaxe ใหม่ตีพงตีผีแล้วโอ้โหโอ้ยจิ๋ววิ่งเร็วมากจิ๋ววิ่งโคตรเร็วเลย
ช่วยตี อ่ะ ไปนะ ไอ้จิ๋วไอ้บ้า
จิ๋ววิ่งโคตรเร็วเลยถอยกันโอ้จิ๋ววิ่งเร็ว <laughs> จะผายละ
อย่าได้อย่าตีผม
ไม่ได้ไอ้ขอขวานโอเค เฮ้ยเมื่อกี้ขวานหายไปไหนไอ้จิ๋ว
ไอ้จิ๋ว
ไอ้จิ๋ว
ดีเลย
ไอ้จิ๋วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 อือหือ
นี่เลย นี่เลยนี่เลย โอ๊ยทำไมไม่ตกลงไปวะ
ใช่เราต้องหารูให้ไอ้จิ๋วตกเด้เด้รูรูรูมันไม่ใช่รูนี่หว่า
โอ๊ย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 
นี่มันบล็อกกระจก โอ้โห เนี่ยตอนเราหารูเนี่ยหาไม่เจอเลย
เออตายไปแล้ว
แต่โอเคโอเคโอเคทุกคนครับตอนนี้เราช่างยากลำบากเหลือเกิน
ใช่
<laughs> ดูเลือดของผมสิโอ้โห นิ่งมาริมทะเลก็ได้น่าจะโอเคสุดละริมทะเลริมทะเลมาริมเลดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไหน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 
โอเคแล้วก็ขาเป็น
ไอจีพีไปโอ้ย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 
เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้กัดโอเคโอเคตายแล้วตายแล้วโอ้โห ตกใจหมดตอนนี้เราต้องตามหาหินก่อนนะครับทุกคนตอนนี้หินเราต้องการมากๆไหนอะเราได้หินหยาบบ้างเราจะเอาไปฟาร์มเหล็กได้ใช่ใช่หินหยาบหินหยาบกันเหรอ
นี่ไง หินหยาบยังไงอะ โอ้โอเค
หินหยาบอยู่ไหนหมดดิ
นี่คืออะไรอะ อย่ามายุ่ง
เจอแล้วเจอแล้วเจอหินหยาบแล้วโอเคโดนโดน
อย่ามายุ่ง
นี่
โอ้ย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 
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปสู้กับมันเฮ้ยว้า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ทุกคนครับ <laughs> ตอนนี้เราได้ตาย creeper ไปแล้วโอ้ยชีวิตทำไมมันยากยากขนาดนี้เนี่ยคือประกาศจะไม่เล่นชิวๆแบบเออเล่นเอาชีวิตรอดชิวๆแต่แบบตายเอาตายเอา
ไปดีกว่า ใช่
โอเคนี่ถ้าไม่มีแบบโอ้โหถ้าไม่มีหลุมนี่สบายไปแล้วเนี่ยแล้วแบบแถมยังจะบันแหลกโอเค
โอ้ ผีโคตรเยอะเลย
นี่เอาไปไป เราเริ่มใหม่ได้นะครับทุกคนเราไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าโลกนี้มันมีทรัพยากรให้เราใช้โดยไม่จำกัดนะฮะทุกคนนี่
ปิ้ว
นี่เป็นข้ออ้างไปเรื่อยเลยเชียร์เราได้แบบรวดเร็วนะครับผมหน้าหินหยาบแล้วก็เราจะเอาหินหยาบนี้ไปฟาร์มเป็นพวกเหล็กนะฮะทุกคนเหล็กจ้าเหล็กอยู่ใสจ้าสีขาวๆเหล็กนี่ไงเจอแล้วโอเคคือ
ว้าว เออเออเออ
pickaxe หินสามารถทุบบล็อกเหล็กได้นะครับทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่โอ
ว้าว
พี และสุดยอดมากแล้วก็เราต้องระวังตรงนี้ด้วยเผื่อเราตาย
ชึบ เออแล้วก็เอามาขุด
โอเคตรงนี้ปุ๊บโดดเข้าไปนี่โอเคทุกคนเราจะไปฟาร์มบล็อกเพชรกันนะครับทุกคนนะเราแค่อย่าซุ่มซ่ามตกลงไปตายก็พอแค่นั้นแหละนี่ไงบล็อกเพชรอยู่นี่ก็มีดิ มันน่าจะมีแบบอ่าบล็อกแอปเปิลทองอะไรแบบนี้เนาะเราจะได้กินได้เอ๊ะตอนนี้เรามีเพชรทั้งตัวแล้วทุกคนเราต้องใส่ชุดเพชรเราต้องหาก่อนนี่แล้วก็
ว้าว
ใส่ชุดเพชรไปหนึ่ง ปุ๊บโอ้โหแล้วไปสี่สิบห้าอันเคมาเหอะทีเนี้ยไอ้พวกซอมบงซอมบี้เดี๋ยวมาเหอะมาเหอะนะทีเนี้ยไม่เคยกลัว
เออ เฮีย
pickaxe เหล็กขุดได้ pickaxe เหล็กขุดเพชรได้เออถ้ามี
อ๋อโอเค
pickaxe เหล็กก็คือเราเราโหดแล้วอะตรงนี้ตรงที่พี่อยู่ค่อนข้างของเยอะนะครับทุกคนเออของที่มันแบบจำเป็นจำเป็นอะมีดิเดี๋ยวใส่อยู่เดี๋ยวบล็อกเพชร
ชึบ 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 ใช่เหรอว้า
ใช่ใช่โอ้โหบล็อกเพชรมีคือถ้าตาดีๆมองดีๆอ่ะมันมีอยู่นะบล็อกเพชรอ่ะ
ว โอ้ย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 อย่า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 โอ้สองตัวเลยไม่
เป็นไรเป็นไร ทำไมอ่ะ หนีมาดิหนีไปตีมาดิตีมันอ่ะ
ไม่ ตียังไงล่ะ
ตาย
เอียเอีย
ที พีมา ที พี มาถ้าตาย
เออ
ที พี มา โอ้โหเดี๋ยวเราไม่หัด
อุตส่าห์ได้เพชรไอ้บ้า
ทีพีมา โอเคทุกคนปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราบริจาคให้แล้วนะขอคราฟด้วยก่อนโอ้โหเดี๋ยวเราไม่มาอยู่นี่ไงตรงสบงสบายเดี๋ยวไปชอบอยู่ไปชอบอยู่อะไรในป่า
ทุกคนเราอุตส่าห์ได้เพชรตั้งเยอะเลย เอ่อไม้
โอเคตอนนี้เราของน่าจะครบแล้วทุกคนนี่ไงมีแบบเนี้ยมีบล็อกเพชรอยู่เนี่ยเห็นปะเนี่ยต้นเพชรเลยอยู่เป็นต้นไม้เลยเห็นไหมเนี่ยตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ว้า วน่าสนใจ
เออ
น่าสนใจมาก
น่าสนใจน่าลองนะ
ใช่
ใช่โอ้แล้วก็มีทองตรงนี้ด้วยขอฟาร์มทองไปก่อนแล้วกันทุกคนอ่าฮะ
จืดจืด รวยมาก
เนี่ยเจอ netherite แล้ว
ว้าว
โอเค เราจะไปเผานะครับทุกคนแล้วก็เอาไปรวมกับทองนะเราจะได้เอ่อแร่ netherite แล้วก็ชุด netherite นะครับทุกคนเฮ้ยเป็นไงล่ะ
ว้าว
การฟาร์มของอย่างรวดเร็วก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวนะน้องเอ้ยทุกคนครับระหว่างพี่เดินไปเดินมาเว้ยตอนแรกอะพี่กำลังจะหาแร่ netherite ฟาร์มอีกอยู่เลยดูดิเราไปเจอบล็อก netherite ใช่ปะ
ใช่เหรอ
เนี่ยน่าจะใช่แล้วเนี่ยโอ้โห
ว้าวคือแบบ
ดูนี่ดิ
โคตรแร
โอ้โหแล้วแบบทุบอย่างนานโคตรดีแล้วเป็นต้นไม้ทุกคนโคตรเจ๋งโอเคแต่มันค่อนข้างทุบนานเห็นป่ะหนิงดูดิทุบโคตรนานเลย
ว้าว ฮะ อ่ะฮะ
โอ้ทุบอย่างนาน
มันต้องเป็น enchant ไหม
อื มโอเค
ใช่ไหม
รวยฮะเออโต๊ะครับโต๊ะครับต้องทำใหม่ก็เหรอโต๊ะครับเนี่ย
เออ นี่ไง
ทำใหม่ไปเรื่อยเลยเชียร์ไหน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 เนี่ยทำปะ netherite อะทำปะ
มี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  เอ่อ ทำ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 
เนี่ยเดี๋ยวเบาไปเบาไปเราจะทำเป็น netherite ทั้งชุดนะครับทุกคนเราจะได้โหดมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เน่อุ้ยเซ็ต
ว้า ว
netherite มาแล้วทุกคนมาแบบเป็นเซตนะครับทุกคนนะ
ชึบ ฮ่าฮ่า
เออแล้วก็เอ้าเพชรไม่มีแล้วเหรอเพชรหมดแล้วเหรอ
เพิ่งไปฟาร์มมาอันห้าอัน
อ๋อแต่ตอนนี้
เอาไหมล่ะ
ตอนนี้ไม่ว่าจะ netherite เท่าไหร่ก็เถอะนะไม่มีอาหารกิน
ทำไมอ่ะ ใช่เหรอมีข้าวอยู่ห้าอันเอาไหม
ใช่ เออมีอะไรนะ
มีข้าวอ่ะ
ข้าวอะไรฟางเหรอ
ข้าวอันนี้อ่ะ
อ๋อเอ้ยเออดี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 อันนี้ของดี
ฮ่าฮ่า
โอเคแล้วเราก็ craft เป็นขนมปังไปเลยหนึ่งอันแล้วก็จะได้อีกสิบห้าอันแน่หนิงป้าเดี๋ยวเราไปผจญภัยกันดีกว่าหนิงตอนนี้เรารวยละคือพวกแร่เดี๋ยวเฮ้ยเจอ
ก็ ไปไปไป ฮ่าฮ่า
netherite อีกแล้วเห็นปะ
ว้าว
เนี่ยมันเป็นบล็อกเลยเว้ยอู้แล้วก็เดินทางดูทางดีๆนะ
โอ้ โอเค
ระวังตกโลกตายนะ
ได้เลย
เกือบแล้วโอ้โหทุกคนคือโลกนี้มันกลายเป็นบล็อกทุกอย่างไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาอะไรนะทุกคนดูดิเห็นปะ
เฮีย ใช่
ดูดิทุกคนขนาดต้นสนยักษ์อะดูดิแล้วกลายเป็นบล็อกชนิดเดียวกันหมดเลย
ว้าว
มานี่มานี่เร็วเร็วเร็ววิ่งมาวิ่งมาโอ้
ว้าว หาทางเดินไม่เจอแล้วอ่ะ
โลกที่เต็มไปด้วยบล็อกกันเหรอดูดิ
โอ้เต่าบินได้
เป็นบล็อกแบบเออใช่เหรอเอาดี
ใช่เมื่อกี้ถ้ามันเหินน้ำขึ้นมาแล้วมันก็ลอยกลางอากาศ
อ๋อมันน่าจะแหลกเปล่า <laughs> มันน่าจะแหลกเปล่าพี่ว่า
<laughs>
โอ้ดูเลวีดิทุกคน
อุ้ยแมงโตไหน
โอ้เลวียังสวย
โอ้
ถ้าเรายิ่งเดินไปไกลมันก็จะแหลกนะครับทุกคนแล้วก็พยายามอย่าเดินไปไกลมากนะครับแล้วก็
ใช
ปรับไอ้มุมมองการมองของเราอ่ะน้อยๆพอนะครับผมเพราะว่ามัน
่
spawn ขึ้นมานี่มันแหลกมากเลยนะการที่แบบบล็อกดินบล็อกอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยแหลกเพราะว่าบล็อกดินมันเป็นบล็อกแรกๆเลยไง
คือทำสาลายย่าง
เฮ้ยสาหร่ายย่างงั้นเด้อเฮ้ยเฮ้ย
ใช่แล้ว โอ้ย
ไม่ได้
โอ้ยตกเหมือนกันเลย
ไม่
ไม่นะ
เน้นบล็อกหิมะ
อ้า
โอ้ยวู แล้วแบบตกลงไปเรื่อยๆถึงนี่เลย
เออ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 จะตายแล้ว
โอ้โห ลงมาลงมาลงมาลงไปเรื่อยมันจะมีมันจะตกลงไปเรื่อยโอ้โหลงมาปุ๊บไฟต่อ
โอ้โหอารมณ์ ลงเจอเราอ่ะ
ทีพีมาทีพีมาทีพีมา
โอ้
เร็ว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 อย่าอยู่ในน้ำให้เร็วโอเค
โอเคโอ้เกือบตายทุกคนโอ้
โอ้โห นี่คนพี่หนิงก็เกือบตายคือเขาตกลงมาจากบล็อกน้ำแข็งอะมันเป็นน้ำแข็งแบบไอ้นี่นะบล็อกใช่ใช่มันเป็นบล็อกน้ำของน้ำแข็งอะเอาเอาห้าวห้าวมีคนห้าวมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับโลกนี้ก็มันจะมีบล็อกแค่ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากสำหรับเรานะฮะ
แช่แข็ง ใช่ ปิ้วปิ้วปิ้ว
เออ แล้วก็ข้างล่างมีอะไรไม่มีอะไรเลยก็คือบล็อกอะมันจะแบบเรียงกันเห็นปะคือเป็นบล็อกเดียวกันหมดเลยนะโอ้ย่
ใช
เลิกติดไฟสักทีแต่ขอร้องทุกคนครับก็มันก็ไม่มีอะไรหรอกนะก็เฮ้ยเอาอีกแล้วเออ
เออ ใช่เหรออ้าว
เอาอีกแล้วเออ
จ บจบแล้วชีวิต
โอ้โห
จะรอดไหม
โอ้โหแข็งตาย
จะรอดไหม
โอ้
ทีพีมาทีพีมาเออนั่นแหละ
นี่ดูทีวีพี่ดีก่อน เกือบตายถ้าเราลงไปปุ๊บเราสามารถตายได้เลยนะครับทุกคนนะพยายามอ่ย่าซุ่มซ่ามตกลงไปแล้วกันนะทุกคน
ใช เย้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเนาะเราก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากอยู่ในเหมืองนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมีแค่ประมาณนี้แหละแต่ก็โลกนี้ก็เต็มไปด้วยบล็อกก็ถือว่าเราฟาร์มของได้รวดเร็วมาก Netherite นี่แบบปกตินี่กว่าจะเจอใช่ปะเออแต่แป๊บเดียวนี่เจอเลยปะประมาณยี่สิบนาทีเจอละโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะฮะ
ใช่ ได้ บ๊ายบาย